สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมไข่กรอบไส้สตรอเบอรี่กันนะคะ ส่วนประกอบเราลงไว้ให้ในคลิปเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็แยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ เราจะตีไข่ขาวก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะให้เขาเอ่อขึ้นฟูดีค่ะ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ บางคนก็เรียกว่าเป็นส่วนของเมอแรงนะคะ อ่า ที่เราใส่ไข่ขาวกับน้ำตาลทรายเนี่ยค่ะ เราจะทยอยใส่น้ำตาลทรายเป็นสามครั้งนะคะ เพื่อให้เขาละลายดีค่ะ แล้วก็ เราก็จะได้ตีเขา ได้ เนียนด้วยนะคะ ค่ะ ตีได้ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆทยอยใส่ ไข่แดงที่เราแยกไว้ทีละฟองนะคะ แล้วเราก็ตีต่อนะคะ ให้เขาเนียนแบบนี้ จากนั้นเราใส่กลิ่นวานิลาเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ตีต่อให้เขาเข้ากัน อพอได้ที่แล้วนะคะ เราจะร่อนแป้งใส่ตามลงไปเลยค่ะ ตรงตัวแป้งนี้นะคะ เราก็จะใส่ไปพร้อมกับผงฟูค่ะ ร่อนเขาทีเดียวเลย เพราะว่าเขาเป็นของแห้งนะคะ จากนั้นเราก็ยังไม่ต้องเปิดเครื่องนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อคนไปก่อน ให้ผงแป้งเข้ากับเนื้อแป้งที่เราตี เขาจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ พอตีได้ที่แล้วเราจะ ปาดอ่างนะคะ รอบๆอ่าง แล้วเราก็จะมาหยอดใส่ถ้วยจีบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้ถ้วยแบบอื่นก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นเป็นถ้วยขนาด ห้า เซนนะคะ เราวัดจากก้นถ้วย แล้วเราก็ใช้ ถ้วยจีบที่เป็นสีน้ำตาลเบอร์ สามสองหนึ่งเก้า ค่ะ เขาจะใส่ได้พอดีเลยค่ะ แล้วเราก็เทแป้งรองก้นไปก่อนนะคะ ประมาณเกือบๆครึ่งถ้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไส้ตรงกลางเขาเป็นฟิลลิ่งสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ บีบเข้าไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะ ตักแป้ง ทับเข้าไปอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ไส้เขาอยู่ตรงกลาง ใส่ปอประมาณ เกือบเกือบเต็มถ้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตักจนเต็ม พอเราหยอดจนครบทุกถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ โรยด้วยน้ำตาลทรายแบบนี้ค่ะ โรยข้างบนให้ทั่วๆนะคะ เพราะว่าส่วนของหน้าที่เวลาอบแล้วจะกรอบก็คือน้ำตาลตรงนี้นะคะ เขาจะออกมาเป็นแบบ ร่อนๆเหมือนเอ่อเพิ่มความกรอบข้างหน้าให้ขนมนะคะ เราเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ อยู่ที่เตาของเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สังเกตเอาสีเขาก็จะเข้มขึ้น แล้วก็จะฟูเต็มที่ อ่ะ คือไม่ยุบลง แสดงว่าสุกแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ หน้าก็จะแตกเป็นรอยน้ำตาลแบบนี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ